เนาะปกติระยะพื้นที่ที่เราไม่ควรจะฉีดโบท็อกซ์ก็คือประมาณสองเซนติเมตรเหนือคิ้วขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าคนไหนที่มีปัญหาหนังตาตกมาแล้วอ่ะหมอจะฉีดให้มันสูงขึ้นเนาะหมอก็จะฉีด safe safe ก็ขึ้นมาประมาณสักสามเซนเพื่อที่ทำให้ไม่โดน มันจะมีกล้ามเนื้อในการดึงตาตรงนี้ ถ้าโบท็อกซ์ไปโดนตรงนี้มันจะหนังตาตกได้ โบท็อกซ์จะเริ่มหมอที่สองสัปดาห์เหมือนกัน นะคะประมาณสองสัปดาห์คางจะเริ่มสวยขึ้นเพราะว่าหมอใช้โบท็อกซ์ในการคลายกล้ามเนื้อคางด้วยคางจากเดิมที่มันม้วนขึ้นเยอะๆอะค่ะมันจะคลายแล้วมันจะละมุน